อัดเร็วเนาะ
โอ้โห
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 ตั้งโปงตั้งติ่ง
อย่าเพิ่งนะ ถูกมุมปะ
อะไร
ถูกมุมไหมเมื่อกี้ มาทางนี้ทางนี้
มาทางตรง
อ๋อถ้ามาทางตรงก็มีสิทธิ์เสี่ยงละ
มันดูมีวอลลุ่ม
อ๋อ
เออ
อัดเสร็จเร็วเนาะเห็นเพิ่งขึ้นไปไม่นานเอง
เออ
โอ้ใช่เขียนไว้สักทุ่มเลย
เผื่อไง
จริงๆเทปนี้ฟังไม่รู้เรื่องนะรีบพูดกัน
เออ
ทำไมอ่ะ
กลับบ้าน อะไรอะไร
ไบร์ทยืนตรงๆมีพุงไหม กินข้าวมาด้วยไง
พุงตั้งคลิกเลย
พุงตั้งคลิกอะไรนะ พุงตั้งคลิก
คืออะไรวะ ภาษาใต้เหรอ
ตั้งแกะแม่
ตั้ง
ตั้งคลิก
ตั้งแท็กก็ได้
ตั้งคลิกก็ได้
เอาเอาเอาเข้าไป
ตั้งคลิกตั้งคลิก
ไบร์ทลูกปืนมันอะไรมันแพ้ปืนอ่ะไอ้ที่ยิงฉุบถ้าเป็นแบบไบร์ทอ่ะ อะไรมันแพ้ปืนอ่ะไอ้อะไรมันจะชนะปืนได้อ่ะ
อันนี้เหรอ
ที่เป่ายิงฉุบอะ
เออบ่อน้ำ
น้ำลงเพราะปืนมันจมน้
ใต้มันเล่นว่าอะไรนะพี่ศรี มี
มีจอกมีจอกด้วย
อะไรจอกอะไรนี่แหละ
ไปอย่างนี้สองหัว
อ้าวทำไมนิ้วไอ้ที่บอกนกคำอย่างนี้
ำไม่วันที่ไม่มีนกวันที่มีแก้
เป่ายิงฉุบไม่ได้เล่น
มันไม่เหมือนกัน
นกทำยังไงนะไป
บ้านเราก็เรียกชูชี
พี่ว่ามันเหมือน
นกปืนน้
ไม่ใช่ไม่มีเป่ายิงฉุบเหรอ
ำนี่ก็เนี่ย
ก็เรียกอีกแบบนึง
เขาเรียกอะไรนะ
ชูชี
ชูชีเหรอ
ชูชี
คือไม่มีค้อนกระดาษ
ก็แล้วแต่คนอ่ะ
แปลกจัง
ยาวมือแปลกๆนะ
แต่อันนี้เรียกว่าอะไรตุ่มบ้อง
ตุ่มบ้อง ขอนแก่นเรียกไงอ่ะ
โอ้น้อยออกอ่ะบ้านบ้านในเรียกอะไรโอ้น้อยออก
โอ้น้อยออก
ใบมีภาษาพิเศษ
ตุ่มบ้อง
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 บ้านเดียวความให้อย่างเดียวนะ ความให้นะ
ความให้
คืออะไรนะ
ไม่ออก
ความให้
มา
พี่พี่พี่สีพูดอะไรเหมือนกันไหม
ความหงาย
ความหงาย
ขาวดำบ้านไหม
ขาวดำ
อ้าวอยู่จังหวัดเดียวกันไม่ใช่เหรอ
มันคนละอำเภอ
ไม่เหมือนกันเลยเหรอ
ความหมายก็ไม่
ไม่เหมือนกันเหรอ
ไอเจโอน้อยออกกันแหละ
ขาวดำไงขาวดำ
อืม
ความหงายความหงาย
โอ้ความหมาย
เนี่ย
ตลกเลย
เรียกไม่เหมือนกัน
จังหวัดเดียวกันยังไม่เหมือนกันเลย
มันยังเรียกเหมือนกันเลย ไว้เป็นชูชี
ไบร์ทพี่ตูนบอกว่า เตรียมพร้อมให้ดีนะ วันอาทิตย์อ่ะ วันอาทิตย์อ่ะไปดูพี่ตูนใช่ปะ
บอดี้สแลม คอนเสิร์ต
พี่ตูนบอกสี่ชั่วโมง เตรียมพร้อมไปให้ดีนะ
ตัวเองเนี่ยของพี่ดูดิ
เอาใหม่
มันย้อนให้ อันนี้คลีให้
มีคนมอง
เรามาอยู่แล้วคุยกัน
ทุกคนเงียบ ต้องไปซ้อมเต้นต่อไหมอะ
ไม่เดียว
เพื่อนเพื่อนเลิกแล้ว
เพื่อนเลิก
ทำไมถึงไม่มีเต้นอ่ะ
แล้วต้องเต้นกับเขาด้วยไหมอะ
ใช่สิบคนไอ้แปดคนมั้ง
เขาเลิกกันเหรอ
เลิกแล้วตั้งนานแล้ว
ไม่กันนี่ไม่ต้องแล้ว
ไม่ได้สิเต้นโชว์ เอ เอฟ เก้า นะ
ประชดประชดประชด
ประชด
ประชดอยู่เมื่อกี้ไม่ต้องซ้อมไงประชด
อ๋อเดี๋ยวพูดจริง
โชว์รุ่นนานไหมอะเนสแต่ละรุ่น
อย่างนี้คือ
หนึ่งนาทีได้เลย
คนละนิด
คนละนิดแต่จะบอกว่านิดนึงอ่ะเด็ด รุ่นเราเด็ดบอกเลยเฮ้ยจริงๆไม่ผิดหวังรุ่นเก้าอ่ะเด็ด รุ่นอื่นไม่รู้แต่
เอาไว้ confirm กันเลย
ว่า เด็ดจริงๆกว่าจะคุยกันได้แต่ละอย่าง
เด็ดปะ
เด็ดยอดออกอะ
ต่อไปยังไม่รู้ว่าโชว์อะไร
โอ้ยสูงลงมา
ไม่เหมือนถ่ายแบบเลย
จ้า
นั่นไง
ฮัลโหล ฮัลโหล แต่ยืนตรงนี้ดีนะไม่มีใครเห็น แต่ว่า
ชั้นสาม
สี่ อาคารสี่
หน้าคารสี่
ไปก็ซื้อที่
ระ ปรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อุ้ยแสงดี ใช่ ดีมาก
เป็นเกาหลีเลยอ่ะ
ไปทางนู้นไปทางนี้ไปทางนั้น
อ้าวแล้วไม่ถืออ่ะ อ่ะ
จะโวยทำไมอะ
เฮ้ย แสงดีอ่ะ
แสงดีมากหน้าเกาหลีมาก
ฝนตก
ต้องหน้าดิ
ก็มันแต่งดหน้า
ใช่ก็เดี๋ยวเพื่อนมันบอกว่าเดี๋ยวมัน
มันไม่ได้ภาพนิ่งเลย
แต่แล้วก็มันแต่ง
ภาพนิ่งจะได้ตอนนี้แหละ
ดูสิโอป้าจะเป็นไง โอ้ยหูเพื่อนหายไหมล่ะ
เนทได้เปล่าบัตรบิ๊กแบง
นี่ได้เปล่าบัตรบิ๊กแบงได้เปล่าพี่น้อยจะให้นะ
โอ้ยระดับเนท
ไม่ได้
ต้องใช้เส้นไง
ได้ ลบด้วยนะรูปแรกอ่ะ
หวย
ขาด
เดี๋ยวบ้านเรียก
ไม่เห็นหูเพื่อน
ใช้ได้
ดูได้อยู่
แสงดีจริงๆแหละ
แสงดีอะไรแสงธรรมชาติ
ไม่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 ต้องไม่ต้องเอาคน
อ่ะ
ไปแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปแล้วเหรอ
ว่าดีค่ะ
พูดเหนือเหรอ